สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ไทอุดรเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้ เราเข้าสวนเรา เพื่อที่จะ นี่จัดการกับ ต้นมะละกอของเรานั่นเองนี่เพราะว่าเราจะเติมสารอาหารให้น้องแล้วก็จะห่ม ห่มเขาเรียกว่าห่มฟางบ่ ห่มหญ้าให้น้องเพราะว่า ช่วงนี้มัน จะ เข้าสู่โหมดอากาศแล้งแล้ว นี่ เพราะมันก็จะ ทำให้ ต้นไม้ใบหญ้าของเรามัน แห้งความชื้นมันก็อาจจะ ระเหยไวนั่นเองนี่เราก็เลยต้องมาช่วยพืชผัก สวนครัวของเรา ที่อยู่ใน ครัวบ้านเรานั่นเอง ก็จะมีปุ๋ยคอกนี่แหละ ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ย ขี้งัวนี่แหละ ดีที่สุดสำหรับการ ใส่ปุ๋ยเดี๋ยวเราก็จะมาห่ม หาเศษหญ้าเศษอะไร เวลาเรารดน้ำให้น้อง น้องจะได้แบบความชื้นจะได้ อยู่นานๆอันนี้คือปุ๋ยขี้งัว เห็นไหม ปึ๊บ มะละกอบ้านเราก็ ปลูกไว้ ปลูกไว้หลายต้นอยู่ปลูกไว้เพื่อ กินในครัวเรือนเรานั่นแหละก็จะมีมะละกอ มีมะนาวมีกะเพรามีพริกมีโหระพาแล้วก็มี ผักอีตูพืชผักสวนครัวในบ้านเรานั่นแหละมีมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงยังไม่ปลูกแตงโมก็ยังไม่ปลูก ไปใส่ปุ๋ยกันต่อ โอ้ เนี่ย พายุเข้าได้วันนี้นี่แต่ มีแต่ฟ้า มืดๆยังไม่เห็นมีน้ำลงมา เป็นกอบเป็นกำ เหมือนกับ มืดมาเฉยๆแต่ฝนน้อย ไม่มีน้ำเลย เดี๋ยวก็จะมาให้ น้ำให้ปุ๋ยนั่นเองเห็นไหม อันนี้ก็ เป็นมะเขือนี่มะเขือที่เราปลูกไว้ก็ปลูกทิ้งๆไว้ไม่ค่อยได้มาดูแลเท่าไหร่ นี่ อันนี้ก็ นี่ เห็นไหมมะเขือ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือพวง นี่ ต้นนี้มะเขือพวงที่เราขุดมาปลูกนั่นเองนี่เห็นไหม ก็จะประมาณนี้บ้านเรานี่ นี่ตัวนี้ก็ ใบเตย โซนเตยหอมที่เราปลูกไว้นั่นเองอยู่ริมขอบสระน้ำ ก็จะมีใบ โหระพาแล้วก็ใบกะเพราที่เราตัดแต่งกิ่งไว้นั่นเอง ตัวนี้ก็ผักอีตูนี่ ก็จะประมาณนี้นี่ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลา สำหรับเอาไว้เลี้ยงปลา นี่ อันนี้ก็จะโอ้ นี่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  นี่ นี่นี่ ละมุดละมุดละมุด ละมุดละมุดบ้านเราดกมากปีนี้นี่ นี่เห็นไหมนี่กำลังแทงช่อนี่เห็นไหมนี่ ช่อของน้องนี่คือลูกนะนี่นี่ลูกละมุดนี่ ซึ่งปีนี้ก็ โอ้โหแทงช่อเพียบเลยเนี่ยเห็นไหม ช่อดอกของน้องเนี่ย อันนี้ช่อดอกของน้องคือน้องพร้อมที่จะติดลูกให้เรา ได้ รับประทานในปีนี้ฤดูกาลนี้ ซึ่งผลไม้ทุกอย่างในบ้านที่เราปลูกก็ทยอยออกผลผลิตให้เรา ได้ทานหลายชนิดเหมือนกัน ปีนี้ที่มีแนวโน้ม มาใหม่ก็คือ ละมุดแล้วก็ลิ้นจี่ที่เราปลูกไว้ซึ่งลิ้นจี่ที่เราปลูกไว้ดกมากดกจน ไม่อยากบอกใครเลยดกจนไม่อยากปรึกษาใครเลยเพราะมันดกจริงลิ้นจี่บ้านเรา ส่วนตรงนี้ก็นี่ เห็นไหม ก็จะเป็นลิ้นจี่ เอบะแมน ไอเชอรี่ สามารถเก็บทานได้เรื่อยๆนี่มันก็จะออกมาเรื่อยๆตาม ฤดูกาลของมันออกทุกปีออกทุกหน้าออกทุกฤดูนั่นเอง สำหรับลิ้นจี่ โอ้บะแมนลิ้นจี่เชอรี่เฮ้ยลืมไปก็ท่านไปแล้วนี่เห็นไหม ส่วนด้านในนี้ ก็จะเป็นมะม่วงเบา นี่ มะม่วงเบาลูกนี้ที่มันค่อนข้างที่จะ โตแล้ว ซึ่งเราไอ้ปล่อยไว้ว่าจะลองดูว่า ถ้ามะม่วงเบาสุกมันจะเป็นยังไงนี่ เราก็เลย ทิ้งไว้อย่างนี้ให้จะรอดูลูกสุกของมะม่วงเบาเพราะว่า เราจะลองชิมดูว่ามะม่วงเบาถ้า สุกแล้วจะอร่อยขนาดไหนนั่นเอง ส่วนนี้เราก็เข้ามาใน คอกห่าน คอกห่านไม่ห่านบ้านเรานั่นเอง นี่เพื่อที่จะเข้ามาสำรวจดู ผลไม้รากไม้ที่เราปลูกไว้นั่นเอง ก็จะมีเป็ดมีห่านนี่ ที่เราปลูกไว้นี่ ก็เป็นมะยมนี่มะยมนี่เห็นไหม นี่ ติดลูกแล้วนี่ ส่วนฝั่งนี้ก็มะม่วง นี่ซึ่ง ฤดูกาลนี้ดกมาก นี่เต็มต้นเลยไปทางไหนก็มีแต่ มะม่วงที่เรา ห่อไว้นี่ดกดกดกปีนี้ดกมาก ก็จะมีพืชผักสวนครัวต่างๆมีดอกแคมีมะม่วงมีผลไม้ ต่างๆมีข่ามีตะไคร้ให้เราได้ เก็บรับประทานกันนั่นเอง โดยไม่ต้องไปหาซื้อ ตามท้องตลาดเราอยากกินแล้วก็เดินเข้าสวนครัว มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด มะนาวยังไม่ออกลูกนั่นเอง โอเค ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านนะครับเจอกันคลิปต่อไปเด้อไปแล้วบ๊ายบาย